สวัสดีครับผมหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับผมครับวันนี้มาดูคลิป การพยากรณ์ลัคนาราศีต่างๆนะครับผม ประจำเดือนสิงหาคมกันนะครับผม 2566 มีเกณฑ์จะเป็นเช่นไรกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม แต่ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับสำหรับภาพสวยๆที่เดอะบันเซี่ยงไฮ้นี่นะครับ เรากลับมาอีกทีตอนหน้าร้อนของเขานะครับผมครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผม ชาวราศีกุมกันนะครับผมประจำเดือนสิงหาคม 2566 กันนะครับผมมีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างกันนะครับผม ในเดือนสิงหาคมนะครับผม ดาวเราก็เข้าตำแหน่งประมาณนี้นะครับผม ชาวราศีกุมนั้นเรามีดาวเสาร์นั้น กลุ่มหลักอยู่แล้วมาอยู่ในตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับผมณชั่วโมงนี้ก็ที่เคยบอกกันไว้อยู่แล้วนะครับผมว่าเรื่องของการที่ จะไว้ใจใครจะวางใจใครอะไรมากนั้น ชาวราศีกุมนั้นชั่วโมงนี้ ไม่มีครับว่ากันอีก2 ปีเลย เพราะว่ารู้สึกว่า มันยังไว้ใจใครไม่ได้ยังทำอะไรมากมายไม่ได้นะครับผมณชั่วโมงนี้ แต่คราวนี้เดือนนี้นะครับผมเรามาดูกันที่ ฝั่งตรงข้ามก่อนเลยดาวปัตตนิกันนะครับผมเพราะว่าดาวเสาร์นั้นไปเล็งอะไรบ้างครับอยู่ในธาตุเดียวกันอะไรกันบ้างครับผมนี่เลยครับผม มาอยู่ในภพปัตตนิกันบ้าง มีดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพุธนะครับผมเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับผม มาหนึ่ง ดาวอังคารนั่นเอง ดาวอังคารนั้น ชั่วโมงนี้ มีทั้งดาวศุกร์ดาวอังคารนะครับผมเราขอเริ่มที่ดาวศุกร์ก่อนดีกว่า ดาวศุกร์นั้นเหมือนเดิม เดือนที่แล้วที่เราว่ากันไป ดาวศุกร์นั้น การเงินความรักณชั่วโมงนี้นะครับผม การเงินที่เข้ามาในภพนี้ ตรงนี้ครับผมการเงินนั้น มาถึงปุ๊บก็ออกทันที เงินออกวันที่1วันที่5ใช้หมดทันที อันนี้ก็คือ1นะครับผมวางแผนการเงินเซฟวิ่งกันไว้ดีๆนะครับผม อันดับที่2นะครับผม เรื่องของความรัก เพราะว่าอยู่ในภพปัตตนินี่เอง ภพปัตตนิพออยู่ในเรื่องของความรักปุ๊บ น้ำมันเหือดแห้งไปอย่างที่เราบอกกันไปว่าไฟมันเผาน้ำจนเหือดแห้งความรักหายความเบื่อหน่ายกันเกิดขึ้น การปัญหาทุกอย่างก็จะตามมากันขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็คืออีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่จะเกิดขึ้นนะครับผม เหมือนกับเดือนที่แล้วเป๊ะๆเลยเพราะว่าดาวดวงนี้ดันมาค้างอยู่ในตำแหน่งนี้ผมว่าท่านผู้ชมคงรู้สึกได้เช่นเดียวกันนะครับผม อันดับต่อมานะครับผม มีดาวพุธมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผม เดินทางไปหาลูกค้าเดินทาง ทำการค้าขายทำงานทำการนะครับผมเพราะว่าดาวเสาร์โคจรมาเล็งกับดาวพุธในตำแหน่งนี้นะครับผม มันก็เป็นเรื่องของการเดินทางที่จะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งเรื่อง อันดับต่อมานะครับผมเมื่อกี้เราขอตอนแรกเราพูดกันว่าดาวอังคารใช่ไหมครับผมเราวิ่งเข้ามาดูตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเชื่อมกับดาวอังคารต่ออีกทีก็คือ ดาวหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์นั่นเองดาวอาทิตย์นั้นไปตกอยู่ในตำแหน่งของธาตุน้ำอยู่ในภพอริกันนะครับผมหรือภพอรินี้ การพยากรณ์ก็เลยออกมาว่า หนึ่งจะมีปัญหาต้องติดติดขัดขัดเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงต่างๆชื่อเสียงเงินทอง มีปัญหาติดขัดขึ้นมาแน่ครับผมอาจจะมีลักษณะดาวอาทิตย์หมายถึงความรักคนรักเยอะอันนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบหน้าเรา ทำร้ายเราในทางอ้อมก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผมใส่ร้ายป้ายสี พอดาวอาทิตย์เราเข้าในมุมไม่ดีอยู่แล้วตอนนี้ อันดับที่สองนะครับผม ความอึดอัดใจก็เลยจะเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นดาวน้ำกับดาวไฟดาวพื้นน้ำมาเจอดาวไฟไปอยู่ตรงนี้ปุ๊บ พยายามดิ้นรนความอึดอัดใจก็เกิดขึ้น ทำให้มีปัญหาในตรงส่วนนี้ วิ่งกลับมาตรงดาวอังคารเลยดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ ก็เลยตอบว่า ทำอะไรมากก็ไม่ได้ เป็นเรื่องของการที่ขยับตัวมากไม่ได้ขยับปุ๊บขยับซ้ายก็ไม่ได้ขยับขวาก็ไม่ได้เราต้องจมอยู่ในเรื่องของความอึดอัดใจอยู่ตลอดเวลาครับเหตุการณ์นี้ก็หนึ่งเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับผม ดาวอาทิตย์ นั้นมาจากอะไรก็มาจากภพปัตตนิตัวนี้นี่เองนะครับผมน่าจะมีเรื่องปัญหากับลูกค้าปัญหากับคู่ครอง จะพูดซ้ายก็ไม่ได้จะพูดขวาก็ไม่ได้ก็รู้สึกอึดอัดจะเปี้ยงป้างโป้งพางก็ไม่ได้ เดี๋ยวเสียชื่อเดี๋ยวแตกแยกเกิดขึ้นเดี๋ยวมี อะไรต่างๆนานาที่ผลลัพธ์มันไม่คุ้มกับการที่จะ action อะไรออกมาสักอย่างนะครับผมอันนี้ก็คือปัญหาที่จะเกิดขึ้นของชาวราศีกุมนะครับผมในช่วงเดือนนี้นะครับผม ส่วนอันอื่นมีอะไรอีกไหม อันดับต่อมา พอดีดาวพุธมาเจอดาวราหูในตำแหน่งนี้นะครับผมครับก็ พุธกับราหูนะครับผมเป็นคู่ศัตรูกันเป็น เป็นเขาเรียกผู้ศัตรูอย่างนี้ดีกว่า ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดหลอกๆลวงๆที่จะเกิดขึ้น มีเกณฑ์ที่จะ การ หลอกลวงครับผมเอาคำนี้ดีกว่า เรื่องไม่จริงมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ในเรื่องของการ มาจากเพื่อนๆฝูงๆเพื่อนที่ทำงานอะไรอย่างนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวสารอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับผม โอเค อันนี้ก็คือภาพรวมๆนะครับผมของชาวราศีกุมภ์ครับประจำเดือนสิงหาคมนะครับผมมีอะไรไม่ต้องไปกลัวมันครับ มีอะไรก็มีสติแก้ปัญหาไปก่อนครับ โชคดีทุกๆท่านครับสำหรับชาวราศีกุมภ์ครับ
ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับลัคนาราศีต่างๆกันนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผมอีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ